ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดที่คุณกำลังทำบ้านหนึ่งร้อยตารางเมตรอะสิบหกหลังติดกันเลยอะ
พันหกร้อยตารางเมตร
ใช่พื้นที่เป็นดาดฟ้าแล้วใหญ่ขนาดนี้แล้วคุณกำลังจะต้องการเปลี่ยนแบบนี่คือเรื่องใหญ่มากนะครับแต่คำถามนี้ดีมากนะครับโครงสร้างใหญ่ขนาดนี้คุณไม่ควรจะ
อ่า
discuss กันเองคุณควรจะ discuss กับผู้ออกแบบเพราะว่าตรงเนี้ยเขาออกแบบไว้เป็นพื้นหล่อในที่แน่นอนมันใช้นั่งร้านเยอะแน่นอนเพียบเลยเพื่อที่จะค้ำยันแล้วเทขึ้นไปผมไม่แน่ใจว่าเขาให้เทกี่เซนนะครับบนเนื้อคอนกรีตเนี่ยมันจะต้องมีการซึมด้วยแน่นอนและการกระบวนการทำข้างบนเนี่ยมันจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษเพราะถ้าคุณพลาดนิดเดียวคือรั่วคุณกำลังต้องการจะเปลี่ยนแบบทางวิศวกรรมตรงจุดนี้คุณควรที่จะปรึกษาผู้ออกแบบนะครับเรียก
ผู้ออกแบบ อ๋อ อืม ต้องให้เขายอมด้วยนะคะ
ผมมองว่างานคุณใหญ่ขนาดนี้คุณต้องเรียกประชุมนะครับ
แล้วคนควบคุมงานอ่ะรับรองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องให้วิศวกรคนออกแบบกับคนควบคุมงานอ่ะเขาตกลงกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ การเทพวกนี้ก็คือใช้รถปั๊มนะครับใช้รถปั๊มคอนกรีตคอนกรีตเนี่ยจะต้องมาเรียงรอกันตามเวลานะครับบริษัทที่ทำเนี่ยก็ต้องใหญ่พอสมควรมีเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเทคอนกรีตอีกเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ